สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาต่อจากเมื่อวานนะครับที่พูดถึง เงินกู้นะครับสินเชื่อของพี่น้องอสมของเรานั่นเองสำหรับสินเชื่อที่จะมาบอกวันนี้นะครับก็คือสินเชื่อเงินด่วนสิบหมื่นนั่นเองนะครับที่ออกมาให้พี่น้องอสมของเราได้สามารถกู้เพิ่มกันนะครับแล้วสามารถกู้ได้เท่าไหร่และเงื่อนไขเป็นยังไงนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปฟังกันเลยครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับนะครับอย่างที่พี่น้องอสมของเราได้ยินมากัน ก่อนหน้านี้นะครับหรืออาจจะได้ยินข่าวคราวมาสักช่วงแล้วนะครับว่าจะมีการจับมือนะครับของชกสอสมแล้วก็ ทางธนาคารธกสนะครับจับมือร่วมมือกันเพื่อต้องการที่จะปล่อยเงินกู้นะครับส่วนตรงนี้มาให้กับพี่น้องอสมนะครับมีข่าวหลายๆข่าวเลยว่าอาจจะเป็นการ เอาเงิน ที่เราจ่ายของชกสนะครับในส่วนที่เราจะต้องได้ถ้าเกิดว่าเราเสียชีวิตออกมาใช้ก่อนหรือเปล่านะครับออกมาให้เราใช้ก่อนหรืออะไรยังไงอะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะครับก็มีข่าวประมาณนั้นมานะครับแล้วก็ จากที่ผมได้พูดไปเมื่อวานแหละก็คือยอดยังไม่รู้ว่า จะแสนหนึ่งหรือว่าเกินมากกว่านั้นอะไรยังไงนะครับวันนี้นะครับก็เริ่มมีข่าวนะครับออกมาที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ มีออกมาแล้วนะครับว่าเป็นสินเชื่อเงินด่วน สิบหมื่น นะครับนั่นก็คือ หนึ่งแสน บาทนะครับที่จะออกมาให้กับพี่น้องอสมของเราได้กู้นะครับโดยนะครับรายละเอียดและเงื่อนไขนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณ เดือนกลางเดือนกลางเดือนกุมภาเนาะกลางเดือนกุมภาที่อสมของเราอาจจะ ได้เริ่มกู้กันนะครับสำหรับ เงินด่วน สิบหมื่น ตรงนี้นะสำหรับเงินด่วน สิบหมื่น ตรงนี้ถ้า จะกู้นะครับเงื่อนไขเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเงื่อนไขนะครับที่มี พี่น้องอสมของเรานะครับได้ใจดีส่งมาให้ดูนะครับอันนี้ ก็ จะเป็นตามนี้เลยหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปที่คลิปที่แล้วเดี๋ยวถ้าผม เข้าไปทำเรื่องกู้ สองหมื่น แรกก่อนแล้วผมจะถามมาให้อีกรอบนะครับว่าเงื่อนไขตรงกับที่ผมจะบอกในวันนี้หรือเปล่านะครับสำหรับเงื่อนไขนะครับอย่างแรก ก็คือเป็นอสมนะครับหรือเป็นอสส นะที่ ได้รับค่าป่วยการโอนผ่านบัญชีฝากของธกสก็คือ เป็นอสมบัญชีหนึ่งนั่นเองนะครับใครเป็นอสมสำรองอยู่นะครับยังไม่ได้ค่าป่วยการอันนี้ไม่สามารถ กู้ได้นะครับคนที่ได้รับค่าป่วยการแล้วเท่านั้นนะครับที่จะสามารถกู้ได้นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ และต้องไม่เกินเจ็ดสิบห้าปีนะครับไม่เกินเจ็ดสิบห้าปีก็คือเจ็ดสิบห้าปีก็ยังกู้ได้นะครับตั้งแต่ยี่สิบถึงเจ็ดสิบห้าปีนะครับเจ็ดสิบห้าปีก็ยังกู้ได้นะก็ยังกู้ได้นะครับ สำหรับคนที่หกสิบขึ้นไปนะครับที่รอบก่อนหน้านี้ในในส่วนของ สองหมื่น บาทที่บอกว่ากู้ไม่ได้นะครับ ก็สามารถ กู้ได้แล้วนะในส่วนตั้งแต่กู้ได้มาตั้งแต่ในส่วนของ ห้าหมื่น และที่เป็น ห้าหมื่น นะครับกึ่งแสนนั้นนั่นน่ะ ที่เป็น ห้าหมื่น ก็สามารถกู้ได้แล้วนะครับอันนี้ก็กู้ได้เหมือนกัน ยี่สิบถึงเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็ หลักประกันของเงินกู้อันนี้ อย่างที่ทุกคนลุ้นๆนะครับว่าอาจจะ ที่ข่าวออกมาเนาะที่ทุกคนลุ้นว่ามีข่าวออกมาต่างๆนานาว่าอาจจะใช้ในส่วนของเงินธกสอสมของเราเป็นตัวค้ำในการกู้ครั้งนี้นะครับอันนี้สำหรับ หลักประกันการกู้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังเป็น บุคคลนะครับ ค้ำประกันก็คือเพื่อนอสมนะครับค้ำประกันจำนวนสองคนนะครับก็เหมือนของ กึ่งแสนนั่นเองก็เหมือนของในส่วนของ ห้าหมื่น นะครับถ้ากู้ใครเคยกู้ ห้าหมื่น ใครตอนนี้ที่กู้ ห้าหมื่น อยู่นะครับก็ เป็นแบบนั้นนะครับก็คือ คน ค้ำต้องสองคนนะครับเป็นอสมด้วยกันนะครับเป็นอสมหรือเป็นอสสด้วยกันนั่นเองตามนั้นเลยตาม ตามแบบ เงื่อนไขเดิมนะครับของการกู้ ห้าหมื่น นั่นแหละนะ แล้วก็นะครับ ยินยอมให้ธกสหักเงินฝาก นะครับตัดชำระหนี้การกู้โครงการทุกเดือนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะ แล้วก็ ข้อที่ห้านะครับมีประวัติการชำระหนี้สินเชื่อ เงินด่วนกึ่งแสนนะครับ ติดต่อกันทุกเดือนไม่น้อยกว่าสองงวดล่าสุดก็คือใครที่ สามารถ ไม่ใช่ที่ว่าใครที่กู้ ห้าหมื่น ได้ไปแล้วนะครับ แล้วโดน หักไปแล้วสอง สองเดือนนะครับ สามารถกู้ได้แล้วนะสองงวดนะครับสองงวดขึ้นไปนะครับ คืออย่างน้อยสองงวดก็คือใครที่กู้ ห้าหมื่น ไปแล้วอย่างต่ำสองเดือนนะครับถึงจะกู้ตรงนี้ได้นะครับถ้าใครเพิ่งกู้ได้เดือนเดียวนะครับ ยังไม่ถึงสองเดือนก็ต้องรอก่อนนะครับยังไม่สามารถกู้ได้นะแต่ถ้าใครที่กู้ ห้าหมื่น ไปแล้วนะครับอย่างน้อยสองเดือน สามารถกู้ได้เลยนะครับแล้วก็ เป็นวงเงินที่ รวม สินเชื่อเงินด่วนคนดีและ กึ่งแสนแล้วอ่าก็เป็นสินเชื่อที่รวมก็คือ ถ้าเรา กู้ สองหมื่น มาแล้วนะครับ และได้ ห้าหมื่น แล้วก็จะได้ อีก สามหมื่น นั่นเองถ้ารวมนะครับถ้ารวมนะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นวงเงินที่รวม สินเชื่อเงินด่วน คนดีและกึ่งแสนแล้วก็คือรวม ถ้ารวมก็คงจะได้ สามหมื่น นะถ้าไม่แยกนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าผมตีความถูกต้องหรือเปล่านะสำหรับข้อนี้นะ เป็นวงเงินที่รวมสินเชื่อเงินด่วน คนดีและกึ่งแสนแล้ว ถ้ารวมกัน เราก็จะเราก็จะได้เพิ่มอีก สามหมื่น นะครับนะ ถ้าถ้าผมตามที่ผมตีความตรงนี้นะโอเคนะครับแล้วก็เป็นสมาชิก อของ ชกสอสมหรือชาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านประเทศไทยนะครับหรือว่าชกสอสมนั่นเองนะครับต้องเป็นสมาชิกของชกสอสมด้วยนะครับ และ ยินยอมให้ชกสอสมนะครับนำเงินสงเคราะห์ชำระหนี้ธนาคาร เมื่อตนเองถึงแก่กรรมนะครับก็คือ ในส่วนของ การค้ำประกันอย่างที่ว่านะที่ว่าเขาจะจับมือแล้วก็เอาเงินในส่วนของ เงินชกสอสม ออกมาใช้ก่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่น่าใช่กับ การเอาเงินชกสอสมที่เราจ่ายทุกเดือนออกมาใช้ก่อนแหละนะ สมมติว่าเราได้ห้าแสนก็ให้ออก ออกมาให้เรากู้สักสองแสนหรือสามแสนอ่าสักหนึ่งแสนหรือสองแสนก็ได้มันก็ยังอยู่ในนั้นอีกสามแสนเพื่อใช้หนี้อะไรเงี้ยนะมันก็จะอะไรประมาณนี้แต่อันนี้ดูแล้วจะไม่ใช่อะไรในลักษณะนั้นนะครับก็คือ ในส่วนของชกสจะเก็บ หักใช้หนี้ในส่วนที่เรายังจ่ายไม่หมดถ้าเกิดว่าเราได้ตายก่อนนะครับได้เสียชีวิตก่อนนะก็จะเป็นในส่วนตรงนี้มากกว่านะครับที่เข้าใจนะครับนะส่วน อื่นๆก็อย่างที่บอกไปนะครับเดี๋ยวต้องไปถามที่ ธกส เอานะครับเดี๋ยวผมไปอย่างที่บอกเดี๋ยวผมไปทำเรื่อง กู้ สองหมื่น แล้วผมจะถามให้นะในส่วนของที่บอกว่า ข้อที่บอกว่าอะไรนะ วงเงินสินเชื่อ นะครับวงเงินที่รวมสินเชื่อเงินด่วนคนดีและกึ่งแสนแล้วอันเนี้ย คือยังไงนะครับมันหมายความว่ายังไงหมายความว่าอย่างที่ผมตีความไปหรือเปล่าว่าอ๋อถ้าใครกู้ สองหมื่น มาแล้วกู้ ห้าหมื่น แล้วเป็น เจ็ดหมื่น แล้ว ก็จะได้เพิ่มอีก สามหมื่น เป็นแสนหนึ่งอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่า หนึ่งแสน เต็มนะครับอันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผมวันที่ผมไปทำเรื่องกู้ สองหมื่น ผมจะสอบถามมาให้อีกทีนะรอฟังแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับอันนี้มันต้องต้องไปถามอีกลึกอะนะครับว่า ข้อกำหนดนะครับตรงนี้ เงื่อนไขตรงนี้ มีอะไรที่มันเพิ่มเติมที่เราจะเข้าใจมากกว่านี้หรือเปล่านะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมจะ ไปสอบถามมาให้อีกทีนะครับแล้วก็ในส่วนของมีพี่น้องอสมนะครับคอมเมนต์ในใต้คลิปที่ผมทำไปเมื่อวานนะครับคอมเมนต์ในเพจนะที่ผมได้ลงเอาไว้นะครับก็คือ เขาถามว่าคนที่จะกู้ เงินด่วนสิบหมื่นนี้ได้ จะต้อง นะครับ กู้ ห้าหมื่นก่อนหรือเปล่า นะครับหรือเงินด่วนกึ่งแสนนั่นแหละนะครับ อันนี้ตอบได้เลยนะครับว่าใช่ใช่แน่นอนนะครับต้องกู้ห้าหมื่นก่อนนะครับต้องกู้ห้าหมื่นแล้วก็มีการจ่ายอย่างน้อยสองเดือนนะครับถึงจะกู้ เงินด่วนสิบหมื่นนี้ได้นะครับ ตอบให้แล้วนะครับสำหรับพี่น้องอสมท่านนี้ที่ต้องการอยากทราบนะครับก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์พี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมหน่อยนะครับและที่สำคัญนะครับกดแชร์ไปให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับใครกดไลค์ให้แล้วกดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับ กด subscribe หรือกดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ